สวัสดีครับที่นี่ RDD รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับผมขุนแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ RDD รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออากาเนแคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Toyota Altis รถหน้าปี 2019 อยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับเลขไมล์ค่อนข้างเยอะนะ พูดผิด <laughs> รถตอนนี้ครับเข้ามาค่อนข้างเยอะเลขไมล์คือแบบว่าน้อยๆกันทั้งนั้นเลย 20,000 30,000 นะครับ 40,000 กิโลและอยากจะบอกว่าราคาตอนนี้นะหมายถึงตอนนี้นะครับณเวลานี้ ปรับลดลงมานะครับจาก 600,000 กว่านะครับตอนนี้เหลือพิเศษจริงๆนะครับเหลือเพียง 569,000 บาทเท่านั้นแม่เจ้า รถสวยสภาพนี้คือนิ้งกริปเลยครับ <laughs> ภาษาอะไรนิ้งกริป รถสวยเลยครับคือแบบว่านิ่งมากกริปจริงๆนะครับแล้วก็โดยรวมณตอนนี้นะครับผมมีอยู่ประมาณ10 กว่าคันแต่ว่าขออนุญาตรีวิวสัก2คันก่อนเพราะว่าจอดอยู่ด้านหน้านี้พอดีนะครับซึ่ง Toyota Altis นะครับโฉมนี้ คือค่อนข้างที่จะแบบว่า เป็นรถที่ ยังไงดี เพียวนะครับแล้วก็เขาเหลี่ยมคมเหลี่ยมสันเนี่ย เขาค่อนข้างเยอะนะให้มาดูดีมากๆเลยโดยเฉพาะไฟหน้า ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยครับเขาให้เป็นโปรเจคเตอร์มานะธรรมดาถ้าที่ไหนไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED นะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับโฉบเฉี่ยวมากนะครับผมชอบตรงกระจังหน้าของเขาสวยเลยสวยสวยจริงๆครับสวยจริงๆคันนี้รุ่นนี้นะครับสวยจริงๆนะครับ สภาพภายนอกโดยรวมสำหรับคันนี้นะครับถือว่าดีมากๆเลย เงาวิ่งเลยนะครับสภาพนี้คือแบบ เป็นรถที่ อันติส ทำออกมาแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบนะมันเขาว้าวอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยดีไซน์นะครับ ด้านหน้าด้านท้ายไฟท้ายเนี่ยคือทำออกมาได้แบบว่าเหลี่ยมคมเหลี่ยมสันนี่คือแบบ จะกลมก็ไม่กลมนะครับจะเหลี่ยมก็ไม่เหลี่ยม โดยรวมนี่สวยจริงๆสวยจริงนะครับ สภาพภายนอกนี่คือแบบ กริปนะครับแล้วก็ ดีไซน์ของคันนี้ครับเหลี่ยมสันเหลี่ยมคมเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีนะเหมือนกับยานอวกาศไหมขุนแผนไม่เหมือนนะครับผมว่าไม่เหมือนแต่ว่าดีไซน์ของเขาครับค่อนข้างล้ำนะกับ Altis นะครับกับทุกรุ่นหลายๆรุ่น เพราะว่า Altis หลายๆรุ่นส่วนใหญ่แล้วจะดูแบบว่าค่อนข้างเทอะทะนิดนึงนะครับ ค่อนข้างดูใหญ่ๆเทอะทะเทอะทะนะครับ แต่ดีไซน์ของโฉมนี้นะครับ อยากจะบอกว่าสวยมากนะครับ เปิดประตูเข้ามาภายในเนี่ยคือแบบ เบาะนี่ทรงสปอร์ตจริงๆนะครับ เป็นแบบ two-tone พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มาแบบนี้นะธรรมดาที่ไหนสำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์ 32,325 กิโลเมตรเท่านั้น ออปชันภายในนี่คือแบบ สวยจริงๆนะครับ หน้าจอเนี่ยเขาทำเป็นแบบว่า รถรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ ที่หน้าจอยื่นออกมาแบบนี้นะครับ สวยเลยทีเดียว แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ เกียร์ ออโต้นะครับ ใส่เป็นแบบว่าเกียร์ถุงแบบนี้มาด้วยทำแล้วค่อนข้างหรูนะ ในส่วนของคอนโซลนะครับ ผมมองว่ามิติของเขานี่คือ มันได้จริงๆนะครับ เหมือนกับตัวรุ่นพี่เขาเลยที่เป็นแคมรี่นะครับ ดีไซน์สวยคอนโซลหน้านี่ แบบใหม่นะ จริงๆเลยคือด้วยเหลี่ยมสันเหลี่ยมคมของเขาแบบนี้ครับแบบมันคือ รถที่ ประหยัดน้ำมันและก็เพิ่มเติมอย่างหนึ่งดีไซน์ค่อนข้างที่จะล้ำยุคนะครับ ค่อนข้างสวยเลยแม้กระทั่งเป็นรถโฉมปี 2019 ก็จริง แต่ว่าด้วยดีไซน์เนี่ย ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดประตูด้านท้ายก่อน ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นแบบว่าค่อนข้างกว้างนะครับ ความเป็นอันติสนะครับเขากว้างทุกคันอยู่แล้วนะครับ ทุกรุ่นอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยส่วนของอันติสโฉมเนี่ยครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยด้านคอนโซลเนี่ยเขามีแอร์มาเพิ่มเติมให้ 2 ช่องนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ที่จับบุหนังมาทำออกมาดีนะ ดีไซน์แล้วค่อนข้างสวยเลย ใครหาเป็นสีนี้ ใครชอบที่เป็นแบบว่าภายในสวยๆสะอาดสะอาดอย่างนี้นะครับ ผมมองว่าไม่ผิดหวังจริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารด้านท้ายถ้ามองเข้ามาเนี่ยครับ เห็นไหม เขาทำออกมาได้ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ กึ่งๆจะเป็นรถสปอร์ตเลยด้วยซ้ำดีไซน์สวยครับ ดูแล้วค่อนข้างดีเลยกับ Toyota Altis โฉมนี้นะครับ กับราคาอย่างที่บอกไว้ 569,000 บาท เลขไมล์แบบว่า 30,000 กิโล แม่คือไมล์แท้นะครับ รับประกันได้ ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ แล้วก็ถามว่ารถใช้งานเนี่ยมีอุบัติเหตุอะไรบ้างไหมคุณแผน อุบัติเหตุคันนี้นะครับ แทบไม่มีแต่ว่าด้วยจริงๆแล้ว ด้วยความเป็นรถมือสองครับ เฉี่ยวชนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆผมว่าน่าจะมีแต่ว่าคันนี้แทบไม่มีเลยจริงๆนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับ ค่อนข้างสวยเลยสวยเลยทีเดียวนะครับ เขาผมว่า ผู้ใช้รายเดิมเนี่ย น่าจะค่อนข้างที่จะ ขับรถ ระวังนะระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะครับอันนี้เป็นแบบเครื่องยนต์ของเขานะครับแล้วก็เดิมๆโรงงานมาเป็นแบบนี้นะเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบเหมือนเดิมปกตินะครับ เห็นไหมเอ่ย น็อตเนี่ยไม่มีการทำสีนะครับไม่มีการทำสีรถเดิมๆสภาพเดิมนะครับสวยๆกริบๆนะครับเครื่องยนต์แบบว่า มารถปี 2019 แล้วก็ได้เลขไมล์แค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้น สวยจริงๆนะครับ ใครหาอยู่ซื้อเงินสดนะครับ 569,000 บาทนะครับ ไม่เก็บแวตแล้วนะแล้วก็ ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับจัดได้สูงสุดถึง 84 งวดด้วยกันทำฟรีดาวได้ด้วยนะพิเศษตอนนี้นะครับแถมฟรีนะครับประกันภัยชั้น 1 นะ แถมฟรีประกันภัยด้วยนะครับ ใครหาอยู่ ผมมองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสนใจไงติดต่อทักทายได้เบอร์ผมด้านล่างนี้นะครับเบอร์โทร 0834402297 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เพิ่มเติมผมเบอร์นี้ด้วยก็ได้นะครับบอกว่าขุนแผนคันนี้เลขไมล์ 30,000 กว่ากิโลและอีกคันหนึ่งละเดี๋ยวผมพาไปดูว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับสภาพโดยรวมแล้วใกล้เคียงนะครับแล้วก็คันนี้ คันนี้เลขไมล์เยอะหน่อยนะ 96,090 กิโลใครอยากได้ไมล์ 90,000 ก็มาดูวันหลังก็ได้ <laughs> หรือถ้าอยากจะรีบหน่อยนะครับได้ไมล์ 30,000 ต้องแบบว่า รีบนิดนึงบอกว่าขุนแผนผมไปดูรถวันนี้เลยได้ไหมได้เลยครับใครสนใจรีบมาเลยเพราะว่ารถตอนนี้นะครับมีหลายคันก็จริงนะครับแต่ว่าไมล์น้อยๆนี่ไมล์ 30,000 ด้านหลังไมล์ 90,000 นะ ใครสนใจผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าในสต็อกโกดังของทางบริษัทณเวลานี้มีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะนานเป็นแถวแบบยาวๆเหยียดๆไปฝั่งนู้นเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้อยากจะบอกว่าเลขไมล์น้อย 30,000 กว่ากิโลหรือใครอยากได้ไมล์ 90,000 กิโลนะครับราคาเดียวกันแต่เลขไมล์ไม่เหมือนกันนะใครสนใจรีบนิดนึงรีบนิดนึงนะครับอย่าช้าทีเดียว 569,000 บาทเท่านั้นสิทธิพิเศษนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าฟรี 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรด้วยกันและก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าฟรีอีกตลอด 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีเต็ม สิทธิพิเศษนี้มอบให้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีประกันภัยนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดนะครับพิเศษนะครับไม่เก็บแวตเพิ่มเติมนะและก็ ฟรีโอนให้ด้วยไม่เหมือนหลาย ๆ ที่มีค่าจัดโอน 15,000 20,000นะ แต่ที่นี่ฟรีเลยฟรีเลยนะครับ กับราคาสุดพิเศษจริงๆ 569,000 บาทมาที่ไหนมีถูกกว่านี้บอกหน่อยนะ <laughs> แต่คิดว่าไม่มีหรอก <laughs> ที่นี่ถูกจริงถูกจริงนะครับ รถ ราคาถูกนะครับ สภาพดี รถแท้เมื่อมันก็แท้อยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่าไมล์แท้นะครับ รับประกันไม่มีการกรอไมล์ถ้า ไปเช็คนะครับว่ามีการกรอไมล์อันนี้รับซื้อคืนเต็มจำนวนและก็ มีค่าปรับอะไรก็ว่ากันไปตามกฎหมาย แต่ว่าตรงนี้นะครับ ไม่มีการกอไมล์เด็ดขาดแน่นอนนะครับ ใครสนใจติดต่อทักทายได้เบอร์โทรขออนุญาตย้ำอีกรอบนึงนะครับ เบอร์โทรผมด้านล่างนี้เลยนะครับ ในคลิปที่เห็น 0834402297 หรือลูกค้าจะแอดไลน์ผมเพิ่มเติมจากเบอร์โทรนี้ด้วยก็ได้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ได้ด้วยนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางผมลงไว้ ซึ่งณเวลานี้ก็จะเป็น Toyota Altis ปี 2019 หน้าใหม่ๆนะเรียงกันเลย เป็นอัปเดตเป็นสต็อกกันไปนะครับ ยังไงวันนี้สนใจติดต่อทักทายได้ แล้วก็ แบบว่า ผมโทรหาได้ไหมขุนแผนได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ แต่ถ้ารถขายแล้วจองแล้วต้องขออนุญาตตามนั้นนะ บอกว่าอ้าวขุนแผนถ้าผมอยากจะจองผมทำยังไงดี ก็จองเข้าบัญชีบริษัทของอาคเนนะครับ อยู่ที่ 5,000 บาทรถดีเด็ดนะครับ อันนี้จะไม่ได้ เป็นในบัญชีบุคคลนะ จะเป็นบัญชีบริษัทรถดีเด็ดเลยนะครับ อันนี้ลูกค้ามั่นใจ ได้เลยนะ แล้วก็สนใจไงติดต่อทักทายได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ